ยาที่ดีที่สุดในโลกที่ทุกคนต้องรู้ แล้วจะทำให้คุณมีอายุยืนยาวขึ้นอีก 10 ปี ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ คุณจำไว้เลย ยาต้านมะเร็งที่ดีที่สุดคือการเดิน ยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุดคือการหัวเราะ ยาสำหรับความสวยที่ดีที่สุดคือการนอน ยาชูกำลังที่ดีที่สุดคือการแช่เท้าในน้ำอุ่น ยาที่มหัศจรรย์ที่สุดคือการดื่มน้ำ ยากระเพาะที่ดีที่สุดคือการนวดท้อง ยาบำรุงกระดูกที่ดีที่สุดคือการรับแสงแดด ยาดูแลปอดที่ดีที่สุดคือการหายใจลึกๆ เพื่อนๆทำแบบไหนกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ